งานออนไลน์ทำได้ทุกที่จริงๆค่ะ แค่มีมือถือเพียงเครื่องเดียว เราก็สามารถทำงานที่ไหนก็ได้นะคะ
หลังจากส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ เราก็มานั่งร้านกาแฟ มีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องก็ทำงานได้แล้วค่ะ
มีโทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยนะคะ ทำให้เราตอบทักแชทลูกค้าได้ ขายของได้ เช็คเงินในโทรศัพท์นี้ได้
ช่วงเศรษฐกิจตก ลูกค้าหาย รายได้ลดลง แต่ภาระค่าใช้จ่ายเรายังมีอยู่ เลยหันมาศึกษาทางด้านออนไลน์ ไปเจอคอร์สคอร์สหนึ่งค่ะ เป็นคอร์สการเรียนรู้ทางด้านออนไลน์ ลองมาศึกษาดู ชีวิตเปลี่ยนค่ะ ชีวิตดีขึ้นค่ะ ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียว สามารถทำงานได้ ไม่ว่าอยู่ที่ไหน เราก็สามารถทำงานได้ตลอดค่ะ
เพียงท่านมีแค่มือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำออนไลน์ได้แล้วค่ะ
หลังจากที่ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ฝึกฝนฝีมือมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้มีรายได้เข้ามาเป็นที่พอใจมาก ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวค่ะ ตรงนี้สามารถที่จะพัฒนาแล้วก็สร้างรายได้ให้เราได้เยอะมากเลยค่ะ ตามที่เราต้องการตามเป้าหมายที่เราวางไว้
สวัสดีครับ ผมตะอนันต์เตชะณรงค์ครับ อดีตผ่านมา 20 ปี เป็นพนักงานประจำบริษัทครับเป็นมนุษย์เงินเดือนมา 20 ปีครับ หารายได้หรือช่องทางที่สร้างรายได้ให้มากกว่าเดิมให้กับผมตัวเองและครอบครัว ตอนนี้หลังจากผมสามารถ หารายได้เพิ่มเติมอีกช่องทางหนึ่งโดยการค้าขายทางออนไลน์ ชีวิตตอนนี้มีรายได้มากขึ้น ครับ ก็มีความสุขมากขึ้น นะครับ รายได้พอมากกว่าค่าใช้จ่ายแล้ว ครับ การขายของออนไลน์ของผม ผมใช้มือถือแค่เครื่องเดียวครับ นะฮะในการติดต่อนะครับสื่อสารกับลูกค้า ผม อนันต์เตชะณรงค์ ยินดีต้อนรับครับ